แบบมันวะ แดงส้มส้มสีเขียวสี
ว้าวคือสีแดงด้วย
เฮ้ย map อะไรเนี่ย
คนเราไม่ได้เป็นผู้ช่วยดิ
<coughs> ไม่เคยเล่น map นี้ฮัลโหล
โหแบบนี้เลย
ไม่เคยเล่น map นี้ map มันเป็น map มันเป็นยังไง
ทำไมเล่นง่าย
map มันเป็นยังไงนี่
ฆาตกรมันละปะ
<laughs>
เฮ้ยผมยืนเฉยๆไม่ใช่อะไรผมกำลังทำ
ดูทางมันดูทางหนีมันน้อยอย่างเนาะเขาเป็นใครเป็นฆาตกรที่คือทางหนีแบบนี้ อยู่ไม่รอดอะทางหนีแบบนิดเดียวเอง คือขึ้นมานิดเดียวก็เจอแล้วเออ
โอ้โห
แบบนี้มันจะมีวิธีเล่น
เหรอ
โอ้
ฮะ
โห
เดี๋ยวถ้าถ้าใครถ้าใครบอกว่ามันมันไม่สมดุลเดี๋ยวผมทำให้
ตายแล้วมา ไล่ฆ่าเอายับเลย
ฮะอะไรขยับยับ what the fuck
รัวๆไม่ได้ดีครับ
เออเดี๋ยวผม
ตายแล้วผมเก็บกดไหมจะเป็นนาน
เดี๋ยวด้าน
ไล่ฆ่ารัว
เดี๋ยวด้านนี้เดี๋ยวนะมันเดี๋ยวด้านนี้ผมผมจะขอลดลดเวลาค่าลงมาเหลือเหลือประมาณสามสิบเจ็ดวินะคุณ แล้วก็จะลดจะลดของลงมาเยอะอยู่เพราะว่า เยอะเกิน
<laughs> ด่านมันเล็กนิดเดียวนะ
คือ
เจ็ด
ใช่ใช่คุณใช่ใช่
ปีก็นาน
แล้วคือแล้วคือพอดาบมันเล็กเสร็จปุ๊บคือมันวิ่งไปวิ่ง ไอ้คนเวลาคนเป็นคนฆ่าปุ๊บมันไม่ฆ่า
ผมจะบอกว่าผมกด enter นานมากเลย ผมต้องกดปุ่ม enter อยู่นานมาก
อ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ทำไมอะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปรับ
มันบอกกดปุ่ม enter รอบเดียวไงแต่ผมแบบ มันช้าไงอยากกดอยากอยากกด enter ลง
<laughs>
เปอร์เซ็นต์ จากร้อยถึงเก้าไม่ช้า
อ๋อ
อ่าชัดเจนคุณ
<laughs> จบแล้ว
สีแดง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 กินกินสีน้ำเงินต่อหน้าผมเลย
<laughs>
สีแดงสีแดงกินสีน้ำเงินต่อหน้าผมเลย
ไม่ว่าเลยเว้ย
คือเมื่อกี้ผมแอบแอบอยู่ขอบไปแล้วผมดูสีน้ำเงินผมดูสีน้ำเงินกำลังกำลังกดเครื่องอยู่เว้ย
คุณตะกอน
สีแดงพุ่งมางับคอสีน้ำเงินตายเลยตายต่อหน้าต่อตาผมเลย
หาแล้วพุ่งเข้าไปกิน
เออต่อจบแล้วนึกว่านึกว่าออกไปแล้ว
หาเข้าไปครับ
คุณรู้ไหมผมกด enter อยู่
คือ
ประมาณนะหนึ่งนาทีคุณรู้ไหมว่าผมยังกดไม่เสร็จ ให้เขาแค่เปอร์เซ็นต์นะ เฮีย
คือ คืองับงับต่อหน้าผมเลย
<laughs>
ให้เสร็จหน่อยก็
อ๋อคือเอาจริงสีแดงแค่ขาแตก
คือ คือตอนแรกผมสงสัยสีแดงเว้ยเพราะว่าเพราะจู่ๆสีแดงก็เดินตามผมมา แล้วผมเลยแบบอ่ะอ่ะแอบเลยแอบแอบขอบเว้ยแอบแอบขอบแล้วดูสีน้ำเงิน แล้วดูสีแดงถ้าสีแดงวิ่งตรงมาแล้วแล้วสีน้ำเงินไม่ตายแต่ว่าไม่ใช่ผมแอบดูเว้ยจู่ๆสีน้ำเงินแม่งล้มล้มเหลือแต่กระดูกหน้าผมเลย
ไม่ก็ใจแมปว่าแมปมันสั้นมากเลยอ่ะ
แต่ถ้าแพ้คือจบเลยนะ
ไม่มีทางให้หนีแบบได้เลย
ไม่ก็ อะไรเลยนะถ้าไม่ใช่
คือแล้วคือแบบอยู่อยู่ก็ล้มล้มต่อหน้าผมเลย
ถ้าไม่ใช่คือจบ แพ้เลย
ทางหนีมันน้อย
แพ้นะสีขาว
ทางหนีมันน้อยอ่ะแมปเล็กนิดเดียวเองจบแล้ว
คือล้มต่อหน้าต่อตาผมเลยเว้ย
โหวตเลยก็ได้นะคุณเฮ้ยเขาไม่อยู่นะสีแดงอ่ะ
โถ อยู่อยู่อยู่ใครไม่อยู่วะเจ้า
เขานิ่งมาแล้ว ที่จริงนี่เนี่ยเขานิ่งมาแล้วคุณ
อ๋อ ลืมกดโหวตโทษโทษ
เอากูก็นิ่งมาแล้วเอ้า ยังอยู่
อ่าตกสู่ความว่าอันไกลโพ้น
ดีจังอุตส่าห์เปลี่ยนใหม่นี่ ดังฟังชัดจริงๆ
ผมไม่ได้เสียบหูฟังผมถอดหูฟังฮัลโหล
ก็ดีค่ะ
เยี่ยมเอาหูฟังโยนทิ้งเลย
เออ
คือเมื่อกี้แอบแอบไว้แล้วแม่งอยู่แม่งโดนแดดนะ
ไม่ map
ผมกดแค้นผมมาก
<coughs> คือ map มันเล็กอ่ะผมเล่นไม่ถนัดกับ map นี้อ่ะ
ที่ผม
map มันสั้นเกินอ่ะ
ที่แต่ครั้ง
ผมหนีไม่ได้
ครั้ง
อ่างั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมจะ
cooldown คิวต้องสักยี่ห้า
นะคน
ไม่งั้นอ่ะ
ผมจะปรับผมจะปรับทัศนวิสัยให้เหลือของคนให้ให้เหลือห้านะคุณ แล้วก็จะปรับของฆาตกรให้เหลือแค่หนึ่ง ส่วนการฆ่านี่คือจะสั้นนะแล้วก็เวลาฆ่าคือสามสิบเจ็ดจุดห้าแล้วก็ของผมจะลดลงมาเหลือ เหลือลอง
ไม่เกี่ยว
ที่ทำยาวคือหนึ่ง สั้นคือสามแล้วก็คอมแล้วก็คอมมอนคือหนึ่ง สรุปคือเราจะทำกันแค่นี้
อืม โอเค
แล้วก็ส่วนกดปุ่มก็สองแล้วก็เวลา ส่วนเวลาเวลาโหวต
แม็กเราทำไมต้องต้องตายกันแม็ก
เวลาโหวตจะเหลือ เวลาโหวตจะเหลือร้อยห้าวิแล้วก็เวลาคุยกันจะจะเหลือสามสิบวินะครับผม
โอเคครับผม
คือมันแบบมันเล็ก
นี่ปรับปรับสมดุลนิดหน่อย
map มันเล็กอ่ะ
ใช่คุณแบบมันเล็กมันต้อง
คือ map
แม็กทำไม
มันต้องปรับ
มันเล็กผมไม่สามารถทำอะไรได้อ่ะ
ผมต้องตายก่อนคุณครู
เกลียดฆาตกรเลย
มันมันต้องปรับสมดุลคุณเนี่ย
เออสามสิบวิฆาตกรเอาไม่อยู่หรอกคุณสามสิบวิคนก็เจอศพแล้ว
ไม่ไม่ ไม่ไม่ผมผมผมปรับผมปรับให้ให้ระยะการมองมันสั้นลงแล้ว
ไปน่าเกลียด ท่านมาก
มันดูสั้นยังไงไม่รู้ถ้าเข้า ต้องเข้าระยะประชิดอย่างเดียวเลย
map สั้นจริงๆอ่ะอันนี้อันนี้ยอมรับว่า map สั้นมาก ไอ้กด enter รัวๆเออมันกดมันต้องกด
โอ้แล้วดูตอนไม่มี ไฟดิคือมองไม่เห็นอะไรเลย
enter รัวๆเหรอไอ้เครื่องเนี้ย หรือยังไง
ไม่รู้คุณ
มันเป็นรูปคล้ายๆยานปะแล้วเปอร์เซ็นต์มันนับถอยหลังมาเรื่อยๆอ่ะ
ไม่คืออะไร มองที่ไม่เห็นนอกจากต้นตีนตัวเอง
ใช่เปล่าอันนี้ไม่แน่อันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้คือไม่รู้นะไอ้นี้ มันคืออะไรวะ
เออ
คุณอยู่ไหนกันนะผมผมลงผมลงมาห้องอาหารเนี่ย
ผมอยู่ห้องผมอยู่ห้องจุดเกิดกำลังเดินออกมาข้างนอก เดี๋ยวแล้วเราจะบอกกันทำไมว่าอยู่ไหน
อ้าวขอโทษ ลืมไป
<laughs> เราจะบอกกันทำไมว่าอยู่ไหนโธ่จบแล้ว
โทษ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 
ต้องมีการโหวตเกิดขึ้นก่อนดีค่อยบอกว่าอยู่ไหน
โทษ
อ๋อ
เอ้าไฟดับ ผมอยู่นี่พอดีนี่พอดี
ขยันตัดไฟ
นี่เราอยู่บนยานก็ยังไม่มี
ผมว่าผมรู้ตัวการตัดไฟแล้ว ขยันตัดไฟอย่างนี้
แล้วเครื่องไฟอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
มีไม่กี่ตัว หรอกนะก็ตัด
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมอยู่ไอ้
เฮ้ย
ข้อความ
แต่แดน
อะไรเอ้า
<laughs>
ที่ไหนที่ไหนคนที่ไหน
อยู่ตรงไอ้
กดอะไรลง
สีแดง
ห้องอะไรสักอย่างนี่แหละอยู่ ผมงง
ผมอยู่กับสีแดงเจอศพที่สีแดงยืนอยู่
ผมว่านะ
มาดู
มันรับเป็นสายมองอะ คือพระเอกเป็นสายก็ยังดีไม่ต่างเลยคือถ้าถ้าคือพวกคือโดนระยะประชิดก็คือจบเลย ไม่เห็นใคร ไม่ไม่เห็นใครเลยต้องอยู่ชิดๆกันเลย
เมื่อกี้ไม่เข้าใจไอ้
พอฆ่าปุ๊บแม่ง
ไอ้ห้องเมื่อกี้มันห้องอะไรวะ
มุดรูไปเลยนะ
ไม่รู้ผมผมไม่เห็น
มันเป็นเหมือนประตูมิติอะไรสักอย่างคือผมก็ไม่สามารถตอบได้
สคริปต์ไหม ประตูทางประตูทางเดินนี้เหรอคุณ
มันจะเป็นแบบ กลมๆหรือเปล่ากลมๆมั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันคือมันยังเห็นแป๊บเดียวอ่ะเห็นแป๊บเดียวแล้วมีคนกดมีคนกดโหวตเลยอ่ะ
ใช่ไหม ไม่รู้
ตอนเจอศพปุ๊บกดโหวตปั๊บเลยอ่ะ
สคริปต์นะ
ก็เลยเห็นไม่ชัด อันนี้ skip อ่ะโอเค
แล้วผม skip นะ
ผมรู้แหละคือแบบ
โอ้ โห
อะไรต้องเป็นผมคนให้ผมทำอะไรสักนิดหนึ่ง
ว้าว
ในร่างผม
อันนี้ข้อมูลไม่แน่นอนนะ
ต้องมาทำอะไรในร่าง
แล้วคุณกี่ผมจบคุณจะโหวตผมไหม คือเมื่อกี้คือเมื่อกี้ผมก็ลงมาห้องอาหาร
ผมโหวต ผมมีสิทธิ์ของผมที่จะ โหวตไปนะ
แล้วผมถามว่า
ก็ ก็โหวตไปงั้นแหละไงทุกคนก็จะคิดอยู่ดี
ว่าคุณโหวตมาเลย
ทางขึ้นทางไหนทางขึ้นมีทางเดียวด้วยอ๋อ
อ๋อ
งงแผนที่
นี่ไอ้ที่
ไม่ในห้อง
เอ่อขยันทำไฟเนี่ยคือมันมันชัดเจน
ลืมไปว่าวิญญาณทำอะไรไม่ได้
มันคือห้องอะไรวะดูไม่ออก เออ <coughs> อ๋อห้องฆ่าเชื้ออีกแล้วโอเคทางเดินฆ่าเชื้อ
เอาไปท่องทดลอง
จะได้จะได้จำไงจะได้จำได้ว่ามันคือห้องอะไรเอ้าแล้วเข้าไม่ได้เข้าทางไหนเอ้าตรงนี้เหรอ เอ้าก็เข้าไม่ได้เอ้าตรงนี้เหรอ <coughs> เอ้ยทำไงวะ
คือมันต้องต้องรอ
อ๋อ โอเค
แล้วรอค่า
อืม เอาชิปประตูเปิดไม่ได้
อ๋อมันต้องรอพี่
เราจะตายแล้ววะ
เอ้ามันต้องไปอีกทางหนึ่งโอ้โหจบแล้ว
ไปตามหาฆาตกร ไม่ได้ตามติดฆาตกร
สิบเก้าสิบแปด
ไม่จะโดนจับได้
สิบเจ็ด ปีกซ้ายเครื่องบินเนี่ย
ครับ
<coughs>
เก็บหมดแล้ว
อะไรนะ บางทีไอ้การแก้ปริศนา puzzle นี่มันก็มันก็ดูไม่ออกว่ามันต้องแก้ยังไงนะเนี่ย
นะฮะ มันตายแล้ว นอนหลับ มันเลี้ยงมา เป็นไงความรู้สึกที่โดนฆาตกรที่แบบ
แต้มก็เติม ให้
โอเคเรียบร้อย
มาสีนี้ก็ดีนะ
ผมพบคุณรู้สึกไงบ้างกับเจอฆ่าคนคน
มาฆาตกรสีตัวนี่แหละ
คือเอาจริงๆนะถ้าตอนเนี้ยกดไอ้อันนี้โหวตก็ จบแล้ว จบแล้ว
<laughs>
มันจบแล้วอ่ะ
หนึ่งเอ้า กำลังกำลังจะขึ้นห้องแอดมินพอดี
โอเค
ถ้าถ้า
ตรงไหน
รู้เรื่อง
เหลืออยู่แค่หากันไม่ได้ก็
คนตรงไหน
สีขาวครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ตรงไหน
ผม
ฆาตกรอ่ะ
วิญญาณไม่มีสิทธิ์พูดครับ
ตรงไหนคุณ
วิญญาณไม่มีสิทธิ์พูด
มีสิทธิ์คุณ
เอามีสิทธิ์เหรอ ไอ้หน้าประตูนั่นแหละ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
แต่ไม่ได้ครับ
ไอ้หน้าประตูฆ่าเชื้อหน้าประตูฆ่าเชื้อ
ผมไม่รู้
ไอ้ไอ้ห้องที่เราขึ้นไปป้องกันไม่ให้เครื่องมันระเบิดน่ะ
ผมไอ้ ผมออกมาจากผม
จะให้ใบแบบเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าบอก
ไม่รู้นะ ไม่รู้ผมผมเห็นผมเห็นเขากลับเข้าไปอีกรอบนะ
นี่ผมรู้แล้วผม
คือผมวิ่งออกมาแล้วเว้ยกำลังจะวิ่งกำลังจะวิ่งขึ้นห้องแอดมินเว้ยแล้วผมเห็นวิ่งเขาวิ่งกลับเข้าไปอีกรอบนึง
อันนี้คือเราตัดสิน
เชื่อมั่นในตัวเอง
อันนี้คือเราตัดสินคน
เราเชื่อ
จะจะโหวตก็โหวตให้ถูกนะนี่คือเราตัดสินแล้วนะไม่มีสคริปต์แล้วนะ
อ่ะ คือเมื่อกี้อยู่กันสามคนนะอ่ะคุณเมื่อกี้อยู่กันสามคนอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วคือเมื่อกี้ผมออกมาเสร็จปุ๊บอ่าผมเห็นผมเห็นอะไรนะสีแดงใช่ไหม
ใช่นะผม
สีแดงกับสีอะไร เอ้า
เฮ้ย
เอาเอาผมรุดเฉย
เกือบละเกือบละเกือบละ
ผมเห็นสีแดงวิ่งกลับเข้าไปคุณ
ถามแบบนี้นี่ ถามแบบนี้ไม่ได้ถามแบบนี้ไม่ได้เขาถามแบบนี้ <laughs>
คือผมเห็นสีแดงวิ่งกลับเข้าไปคุณแล้วผมก็กำลังวิ่งขึ้นไปห้องแอดมิน
สีขาว สีขาว สีขาว
ทำไมต้องทำเสียง intro ด้วยวะไม่แบบค่อยๆ
<laughs> ทำเสียงเบาๆทำไมอ่ะ
คุณแบ็คเอาเร็วๆดิรีบเรียกไปเลยจบ
ง่วงนอน ไม่ได้ง่วงนอน
โหวตใครมาฮัลโหล
ๆคุณแบ็คเฮ้ย อยู่ที่คุณตัดสินอะคุณคิดว่าใครอะใครมีเหตุผลมากสุดอะ
หนึ่งในสองเนี่ยมีมีแค่สองเสียงแล้วเนี่ย
มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่เป็น
กูไม่รู้เรื่องอะไรนั่งดู
ขาว
YouTube อยู่เนี่ย
เอ้า
ขาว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 
ขาวอ่ะขาวก็ขาวไอ้
เฮ้ยกูไม่น่ากดฆ่าเลยเหี้ยเอ้ย
<laughs> บายบายฆาตกร
มา
ผิดอะ คือกูกดผิดไอ้เหี้ยแม่ง
ฆ่าอะไรในห้อง ถามจริง
กด
วิก
ผิดแบบ
ตอรี นี่เดินออกมาหน้าประตูผู้ยังไม่ถึงสามวิโดนมีดเจาะหลังอะแจ๊ะแจ๊ะตัวแตก
นี่คือเหมือนที่กูแย่แล้วกูทำพลาดเลย
เต็มเลยแม่งศพศพยังกันอยู่สองคนนะ
ไม่คือมันมีท่อคือมันมีท่อตรงนั้นไง มันมีท่อตรงนั้นเว้ยแล้วผมผมเลยผมเลยบอกไว้ว่าเนี่ยเขาวิ่งกลับเข้าไปนะเนี่ยแล้วแล้วเขาตายเลยผมเรื่อง ก็คือผมกำลังวิ่งไปห้องเอ็นเว้ย
ผมออกประตูมาปุ๊บโดนโดนมีดแทงแจ๊ะแจ๊ะตัวแตก
ตรงนั้นน่ะศพประมาณสองอันสองสามตัวได้สองสามตัวเลยตรงนั้นน่ะ
ใครอ่ะ คุณ
สุดท้ายก็เหลือห้าคน
วูฟ คุณวูฟ
แต่เขาน่าจะหลุดอะเรียกเขามา
วูฟ
แป๊บหนึ่ง
เฟซ
เร็วคุณ รหัสอยู่ในห้อง Discord แล้วนะ
ผมชื่อตู่
ตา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 
นะครับรหัส
ฉันคืออบังฉันคืออบังอบังอบัง
ผมคือต้นไม้
แย่ว่ะคุณไอ้เหี้ยเผลอกดฆ่า แล้วคือ
เนี่ยใครก็
ไอตอน
<laughs> ใครบอกให้คุณฆ่าผมตอนหน้าประตูล่ะ
ไม่ไม่ ไม่หนึ่งไม่หนึ่งผมผมฮาอย่างหนึ่งเว้ย
อืม
คือตอนคุณวูฟกำลังยิงกับผมแล้วผมกดฆ่าคุณวูฟเว้ยแล้วคุณแล้วคุณคุณอะไรนั่นเนี่ยเนี่ยที่ที่ชื่อไอ้ไอ้หน้าเนี่ย
คุณอากิไม่เอาเข้ามาโคตรแย่เลย
ซากุครับผมซากุครับ
ไม่เห็นเฮ้ยคุณคุณคุณตะกุเข้ามาแล้วไม่เห็นเว้ยคุณ
ซากุเหรอผมเห็นคุณอากิ
ไอ้ที่ผมผมผม ผมผมผมปิดไมค์ผมปิดไมค์แล้วผมฮาแตกเลยเว้ยเฮีย
ตัวดำ
<laughs> เฮ้ยผมเปิดแผนที่ไงผม
โหเนี่ย
ๆมันเป็นมองใกล้อ่ะไม่ไหวอ่ะ
ผมเปิดแผนที่เดิน ผมเปิดแผนที่เดินไง
ไอ้เหี้ยผมผมปิดผมปิดไมค์แล้วผมฮาแตกเลยเว้ยเฮียไม่ไม่เห็นได้ไงวะ
มันใกล้เกิน มันใกล้เกินไปแล้วก็เหมือนปิดไฟอ่ะ
เออ
คือมันคือคือระยะมันมัน ศูนย์จุดห้าไงคุณความนั้นมันเลยสั้นเว้ย ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยผมฮาแตกเลยเหี้ยไม่เห็นได้ไงวะ
คืออะ
เดินนะไอ้ไอ้เครื่องนี้มันทำไงวะไอ้เครื่องนี้ทำไงอะ
คือผมเลยตั้งแต่ แรกและไอ้แค่คน
ต้องกด spacebar เลยเหรอ
ฆาตกรที่แม่งชอบเล่นคนเดียว เล่นไฟเก่งเหลือเกิน ขยันจริงๆเล่นไฟ เอาปิดเอาแหม
เลย
ไม่ยุ่งกับไอ้เครื่องนี้ดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวหนึ่ง
กดไม่เป็น
มาปิดไฟเล่นตอนนี้ที่ไม่ชอบ
ตรงนี้ไม่มีทางขึ้นเนาะ เยี่ยม เอ้า ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอยู่ดีมีคนตายซะแล้ว
มีใครลงท่อเปล่า
ก่อนหมดลงโถไปแล้วพูดแค่นี้แหละ
กำลังเปิดประตูไอ้นั่นเลย
โอเคคุณผมผมมาแล้วเมื่อกี้แม่ผมอยาก
ก็คือ
เกิดอะไรขึ้นคุณอธิบายอธิบายให้ผมหน่อย
ผมก็ไม่รู้อธิบายไม่ค่อยได้
แตกแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าพอเปิดประตูไอ้ประตูนั่นอยู่
ผมเอาแมวเอาแมวขึ้นมา
ผมไปเจอเขาห้องนั้นห้องอะไรนะ ห้องเปิดวาร์ปอะอะ ไอห้องเรื่องห้องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ยที่ผมกดสองอันอะผมเห็นเขาตายอยู่นั้นหน้าเครื่องตรงที่ผมจะไปทำ แต่ผมไม่รู้ว่าใครเพราะว่าผมเดินเข้าไปผมก็เห็นห้องมันปิดแล้วผมก็เห็นเข้าไปอีกทีมันก็มันก็แตกแล้ว
แล้วคุณคุณนิว
ผมอ๋ออยู่บนขวา
อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ
คุณ อืมแบ็กอะ เมเปิลอะอยู่ไหน ฮัลโหลคุณเมเปิลอ้าว
คุณแบ็คหายไปไหนอะ
เย่
อะไรอ่ะ
คุณคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนตอนตอนที่ตาย
เนี่ยผมกำลังนั่งฟังอยู่เลยว่าสรุปว่าใครเป็นกันเนี่ย
ยังไม่สรุปอ่ะยังไม่สามารถสรุปข้อมูลได้อะ
อ้าวแล้วแล้วคุณแล้วคุณเกี่ยวเขาแล้วคุณเกี่ยวเขาไปไหนแล้ว
ผมไม่เข้าข้างใครไม่ไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าจะมีใครบอกได้ว่า
โอเคงั้น skip ก่อนแล้วกัน
อ่ะไม่ต่างกันหรอก
งั้น skip ก่อนแล้วกัน
ถ้ายังไม่มีไอ้พยานเป็นก็หลัก
ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดอะไม่สามารถอันนั้นได้
ต้องการเขา
ยังมีอีกเหรอ โอ้เยอะเนาะ ฮะ คือยังไงเนี่ย
เสียงระเบิดอยู่ที่
อืม
อ่า ไอเปิล เมื่อกี้คุณขึ้นไปใช่ไหม ผมเปิดประตูออกมาแล้วผมเจอศพ
คุณทำอะไรต้องสอบ
คุณแย่งคุณแย่งผมกด report
คุณยืนตรงนั้นก่อนผมได้สักพักแล้ว
คุณ
คุณไม่
คุณแย่งผมกด report ผมกำลังเข้าประตูมา คุณแย่งผมกด report คุณแย่งผมกด report
เอ้ยใช่เหรอผมตอนแรกผมยังไม่เห็นอะไร
ผม ผมกำลังกด
เดิน
ผมกำลังกด
เลย
report คุณแย่งผมกด report คุณ
คือกดคุณแบ็ค หรือว่าไง
ผมอยู่ข้างในผมอยู่ข้างในนั้นนะพอผมออกมาผมเห็นศพคุณสักกูอะไรวะ
ไม่ คุณคือผมผมวิ่งมาปุ๊บผมกำลังกด report โอ้คุณเปิดประตูมาปุ๊บคุณกด report เลย คุณแย่งผมกด
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกันอย่างกดอะ คือ
ไม่ คือผมกำลังวิ่งมาแล้วผมกำลังจะกด report เว้ยดูประตูเปิดมาแล้วคุณก็มาแล้วคุณก็มากด report แล้วคุณก็มากล่าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว ไม่ไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อใจผมเหรอจบแล้วแพ้เหี้ย
อาชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
บอกแล้วผมบอกว่า
ชิบหายแล้ว
พวกคุณไม่
ไหน โอ้
ผมบอกอะไรเห็น
ฆาตกร
ผมบอกอะไรผมบอกว่า
ไอ้
เขายืนต้องนานแล้วอ่ะเขายืนต้องนานแล้วให้กด
ไม่ คือ คือผมเปิดประตูเข้าไปแล้วผมเจอศพเว้ยแล้วอยู่ๆคุณก็อยู่ในห้องเว้ยคุณ
เอายังไม่ทันเริ่มเลยกดแล้วเหรอ
ไอ้
ตอนนี้เอาไง
แล้ว
รอยยิ้ม ฆ่ามันที
คราวนี้จะคราวนี้จะโหวตผมใช่ไหม
เร็วฆาตกรอะใครฆาตกรฆ่ามันทีเร็วแต่ไม่สามคนเนี่ย
ใช่
ยังไงยังไงมันก็โหวตผม
ก็ต้องโหวตคุณแล้วล่ะ ถ้าไม่ใช่เขาก็ต้องเป็นคุณแล้วล่ะ
ยังไงมันก็โหวตผมอะ
หมดเลยอี หนึ่งในนี้แหละหนึ่งในสามคนนี้แหละ
อ่ะโหวต skip
จบ จบ <laughs> จบเลย <laughs> ไม่ถูกคนอะจบแล้ว
ครับผมมืออาชีพนะ
ผม มุดท่อไปมุดท่อมามุดท่อไปหาคุณบุ๊กอะคิดว่าคุณบุ๊กว่าจะสงสัยผม
แย่ว่ะ คุณวูฟไม่แย่ว่ะ ไอ้เหี้ยผมคือผมเห็นคุณคือแม่งพอตายปุ๊บผมรู้เลยคุณเมเปิลเป็นเว้ยเหี้ย